หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เขายังไม่ตาย หลังจากที่สิงปู้ซังซูนั่งลง แล้วถาม เมื่อครู่ ท่านรัชทายาทกล่าวหาฮูหยินแก่ว่าสั่งสอนหลานสาวตัวเองไม่ดี ความหมายเมื่อครู่ หมายความว่าคุณหนูใหญ่ตระกูลเซี่ยวเป็นคนทำหรือ เรื่องราวมันเป็นอย่างไร เชิญท่านรัชทายาทเล่าเหตุการณ์ที่พบเห็นมาด้วย ทันใดนั้นองค์รัชทายาทก็พูดขึ้น เมื่อครู่ข้าเดินเล่นอยู่กับเซี่ยวโลเย่ ก็เห็นเซี่ยวหลีม่อกับคุณชายซีเมินเสี่ยวชิ่งของจวนจิ้นโกกงกำลังลากกันไปมาอยู่ริมสระน้ำ อีกทั้งคำพูดของทั้งสองคนดูจะรุนแรง ข้านึกว่าพวกเขามีเรื่องไม่สบายใจกัน ก็เลยอยากจะมาช่วยไกล่เกลี่ยให้ ใครจะรู้ว่าเมื่อเห็นข้าเดินเข้ามา ทั้งสองก็รีบแยกย้ายออกไป เซี่ยวหลีโม่รีบเดินไปทางเดินกลางน้ำแล้วทะลุไปภูเขาจำลอง ส่วนซีเมินเสี่ยวชิ่งก็เดินไปทางสวนดอกไม้ ข้านึกว่านี่เป็นแค่การปะทะคารม เลยไม่ได้คิดอะไรมาก เลยเดินเล่นกับโลเย่ไปสักพัก ก็เลยเดินลงไปยังทางเดินกลางน้ำกะว่าจะชมวิวทิวทัศน์ของภูเขาจำลอง ไม่นึกว่าตอนที่ถึงภูเขาจำลองนั้น ก็ได้ยินเสียงโอดครวญส่งมา ข้ากับโลเย่ก็รีบเอาทหารรีบเข้าไปดู เห็นซีเมินเสี่ยวชิ่งกำลังพูดกับเซี่ยวหลีม่ออย่างลนลานว่าคนนั้นตายแล้ว บอกว่าเซี่ยวหลีม่อเป็นคนลงมือฆ่า ก็เลยให้ทหารไปคุมตัวนางมา คำให้การขององค์รัชทายาททำให้ทุกคนคุยกันพึมพำ ไม่นึกว่าคุณหนูตระกูลเซี่ยวจะกล้าฆ่าคน เมื่อสิงปู้ซังซูได้ฟังแล้วก็ครุ่นคิด แล้วไต่ถามซีเมินเสี่ยวชิ่ง เจ้าลองบอกมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายผู้นี้ถูกเซี่ยวหลีโม่ลงมือฆ่าหรือ ซีเมินเสี่ยวชิ่งมีท่าทางตกใจ เขาท่าทางอึกอักข้า ข้าไม่รู้ ไม่รู้หรอ สิงปู้ซังซูถามอย่างโหดโหด เจ้าพูดมาเสียดีๆว่าที่ภูเขาจำลองนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ซีเมินเสี่ยวชิ่งเหลือบมองไปที่หลีโม่ ร้องห่มร้องไห้แล้วพูดว่า นาง นางไม่ได้ตั้งใจ เดิมทีนางไม่อยากฆ่าคนนั้น เพราะคนนั้นบอกว่าจะไปฟ้องเฉินเซี่ยว หลีโม่ก็เลยจำเป็นต้องลงมือ ข้าห้ามนางไว้ แต่ก็ไม่คิดว่า นางอาศัยจังหวะที่ข้าหันหลัง เอาปิ่นปักผมแทงไปที่อกชายคนนั้น นางไม่มีใจอยากฆ่าจริงๆเพียงแค่อยากปิดปากเท่านั้นเอง นางอยากฆ่าปิดปาก สิงปู้ซังซูขมวดคิ้วถาม ทำไมจึงต้องปิดปากคนนั้น เขาไปเห็นอะไรเข้า ซีเมินเสี่ยวชิ่งรีบคุกเข่าลงต่อหน้าซือถูเย่ ดึงเสื้อผ้าของซือถูเย่ ท่านอ๋องอภัยให้ข้าด้วย ข้ามีความรักกับหลีโม่มาตั้งนานแล้ว นางก็เลยไม่อยากแต่งอ๋องเหลียง ท่านอ๋องช่วยให้พวกเราสมหวังด้วยเถิด ซือถูเย่ดึกมือเขาออกเบาๆพูดอย่างสีหน้าดูถูกว่า จะพูดก็พูดไปสิจะดึงเสื้อผ้าข้าทำไม ถ้าเจ้าทั้งสองชอบคอกันดี ข้าก็จะอนุเคราะห์ให้ นี่มันเรื่องอะไรกัน อ๋องหลี่ชินพูดอย่างไม่พอใจ จะพูดเรื่องนั้นทำไม พูดเข้าเรื่องสิ ซีเมินเสี่ยวชิ่งมีสีหน้าเศร้าแล้วมองไปที่หลี่โม่ เรียนท่านอ๋อง เรื่องมันเป็นแบบนี้ ข้ากับหลี่โม่รู้จักกันเมื่อปีก่อน พวกเรามีใจให้กันและมีอะไรกันแล้ว ต่อมาอ๋องเหลียงจะสู่ขอนาง นางไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ข้าก็คิดว่านางรักข้าด้วยใจจริง ตอนที่ข้าตัดสินใจจะสู่ขอนางจากเฉินเซี่ยว กลับได้ข่าวว่าฮองไทเฮาจะมีราชโองการพระราชทานให้นางแต่งกับอ๋องซื่อเจิ้ง ข้าก็คิดว่านางจะใจแข็งไม่แต่งด้วย แต่ใครจะรู้ ครั้งนี้นางไม่เหมือนครั้งก่อน ถึงขนาดบอกกับข้าว่าจะแต่งกับอ๋องซื่อเจิ้งเท่านั้น ข้าก็เลยหัวเสีย เมื่อครู่ข้างสระน้ำก็เลยมีปากเสียงกับนิดหน่อย พอดีเห็นว่าองค์รัชทายาทเดินมาทางนี้ พวกเราไม่กล้าที่จะพูดต่อไปเลยนัดไปเจอกันหลังภูเขาจำลอง เมื่อถึงที่นั่น พวกเราก็ทะเลาะกันอีก หนึ่งในนั้นก็พูดถึงเรื่องหวานๆของเราเมื่อก่อนด้วย ไม่นึกว่าชายผู้นี้จะมาได้ยินเข้า เขาบอกจะเอาเรื่องไปบอกเฉินเซี่ยว หลีโม่กลัวว่าถ้ามีคนรู้เรื่องแล้วจะทำลายงานแต่งระหว่างอ๋องซื่อเจิ้งกับนาง นางก็เลยลงมือฆ่า ทีแรกคิดว่าแถวนั้นไม่มีคน จะได้หลบหนีไปได้ ไม่คิดว่าเพิ่งลงมือทำไป วงรัชทายาทก็มาพอดี ซีเมินเสี่ยวชิ่งเล่าออกมาอย่างละเอียด คนที่อยู่ในเหตุการณ์ ต่างก็ซุบซิบคุยกัน เพราะว่ามีคนเห็นเซี่ยวหลี่โม่และเสี่ยวชิ่งทะเลาะกันอยู่ริมสระน้ำจริง ทั้งสองคนสีหน้าไม่ค่อยดีนัก อีกอย่างอ๋องเหลียงและอ๋องซื่อเจิ้งไม่เหมือนกัน เซี่ยวหลี่โม่ปฏิเสธอ๋องเหลียง แต่ยอมแต่งกับอ๋องซื่อเจิ้ง เพราะว่าอ๋องเหลียงเป็นคนพิการ และเป็นอ๋องที่ไม่ทำอะไร ไม่มีอำนาจอะไรในมือ แต่อ๋องซื่อเจิ้งนั้นไม่เหมือนกัน มีอำนาจในมือ เป็นดั่งดวงอาทิตย์ ถ้าแต่งกับเขา ก็เท่ากับได้เป็นฮองเฮา ใครเล่าจะไม่ได้อยากได้ ซือถูเย่พูดนิ่มๆ ไปดูปิ่นปักผมที่ปักอยู่บนอก สิงปู้ซังซูรับคำสั่ง แล้วให้คนนำฮูหยินแก่เดินไปตรวจดู ฮูหยินมองไปที่ปิ่น แล้วพูดว่า ใช่แล้ว มันเป็นของหลี่โม่ สิงปู้ซังซูมองไปที่หลี่โม่ พยานบุคคลและของกลางมีหมด เจ้ายังมีอะไรจะพูดไหม สิงปู้ซังซูทำคดีมาแล้วมากมาย ก็เห็นว่าคดีนี้มีอะไรผิดปกติ แต่ว่ารัชทายาทออกมายืนยันว่าเป็นเซี่ยวหลี่โม่ ยังบอกอีกว่าเห็นกับตา เขาก็เลยต้องไต่สวนไปแบบนั้น หลี่โม่ยังไม่เอ่ยปากพูด อ๋องหลี่ชินพูด ช้าก่อนตอนที่เกิดเรื่องนี้ขึ้น ไทฟู่น่าจะเป็นคนเห็นกับตา ไม่สู้ลองถามไทฟู่ดู ทุกคนมองไปที่ไทฟู่ ต่างก็สงสัยว่าทำไมไทฟู่ถึงเห็นกับตา เหลียงไทฟู่ตะลึง ท่านอ๋องเหตุใดจึงกล่าวเช่นนี้ อ๋องหลี่ชินพูด เมื่อครู่นี้ใต้เท้าไทฟู่ไปห้องน้ำมา ในห้องน้ำมีคน จากนั้นท่านก็ไปนั่งยองๆลงตรงพื้นหญ้าหลังห้องน้ำ ส่วนที่ที่ท่านนั่งลงไปนั้น สามารถมองเห็นฝั่งตรงข้ามของภูเขาจำลองได้พอดี เป็นจุดพอดีเลยสามารถเห็นได้ทั้งหมด เจ้า เหลียงไทฟู่หน้าแดงเป็นสีตับหมู แล้วกัดฟันพูดขึ้นว่า ท่านอ๋องจำผิดคนหรือเปล่า ข้าไม่มีทางไปนั่งที่พื้นหญ้าหรอก อ๋องหลี่ชินสีหน้านิ่งๆ มองผิดไปแต่ก็คงจำเสียงไม่ผิดหรอก คนในห้องน้ำนั้นเป็นข้าเอง ข้าก็กินถั่วเยอะเกินไป ลมที่เจ้าตดออกมามันจะเหม็นขนาดนั้นเชียวหรือ ส่วนหนึ่งก็เป็นของข้าด้วย ส่วนไอ้ที่เหม็นๆนั่นน่ะ เมื่อเช้าข้ากินมันเทศเข้าไป ไทฟู่ตะลึงมองไปที่อ๋องหลี่ชิน ได้ยินคนข้างๆหัวเราะคิกคัก ก็สาบานขึ้นในใจว่าถ้างานเลี้ยงไหนอ๋องหลี่ชินไปด้วย ตนเองก็จะไม่ไป ถ้าข้านั่งบนพื้นหญ้านั่นจริง ข้าก็ไม่ได้หันหน้าไปทางภูเขาจำลอง อ๋องหลี่ชินส่ายหัว เหตุใดไทฟู่จึงโกหก เจ้าหันหน้าไปทางนั้นแท้ๆ ข้านั่งอยู่ด้านหลังเจ้าไม่ไกล ก็มองเห็นฝั่งนั้นได้ เหลียงไทฟู่รีบลุกขึ้น เจ้าทำไมต้องเดินเข้ามา เจ้าเห็นข้านั่งลงที่พื้นหญ้า เจ้าทำไมยังต้องตามมา อ๋องหลี่ชินมองไปที่เขาอย่างไม่พอใจ ใครจะรู้ว่าเจ้าไปนั่งทำอะไรตรงนั้น เจ้าไม่ได้บอกใครว่าเจ้ากำลังปลดทุกข์เสียหน่อย ถึงแม้ว่าข้าจะเดาออก แต่ไม่ได้เห็นกับตา ไม่สามารถตัดสินใจได้ ข้าไม่สบายใจ หลังจากเดินเข้าไป เห็นเจ้ามองไปที่ภูเขาจำลองนั่น ข้าก็เลยมองตามไป สายตาของเจ้านั้นดีกว่าข้า ข้ามองเห็นชัดเจน เจ้าถึงทำไมเห็นไม่ชัดล่ะ เจ้าไม่ใช่คนแก่สายตาฝ้าฟางอย่างซุยไทเฟย เจ้าคนบ้าย้ำคิดย้ำทำ สิงปู้ซังซูนิ่ง ถ้าพูดอีกอย่างก็คือ ท่านอ๋องมองเห็นว่าทางนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้น เช่นนั้นใครเป็นคนลงมือฆ่าคนล่ะ อ๋องหลี่ชินเหลือบมองไปที่สิงปู้ซังซู แล้วก็มองไปที่องค์รัชทายาทและเสี่ยวชิ่งที่กำลังตื่นเต้นอยู่ แล้วพูดกับหลีโม่ว่า นางเป็นคนลงมือ นางเป็นคนทำ ข้าเดาไม่ผิด องค์รัชทายาทเบาใจแล้วก็ตะโกน อ๋องหลี่ชินขมวดคิ้ว ข้ายังพูดไม่จบ องค์รัชทายาทจะรีบร้อนทำไม ข้าหมายความว่า นางจะฆ่าคนหรือไม่ได้ฆ่า ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็รู้เรื่องแล้ว คนคนนี้ก็แค่ช็อกหมดสติไป มันยังไม่ตายสนิท ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสี่ยวซือฟื้นขึ้นมา เมื่อทุกคนได้ฟังดังนี้ ล้วนต่างก็ตกใจกันหมด ซือถูเย่พูดกับหลีโม่ว่า ยังไม่รีบเข้าไปช่วยคนอีก หลีโม่มองอ๋องหลี่ชินด้วยแววตาประหลาดใจ ช็อก ถ้าความทรงจำของนางไม่ได้รับผลกระทบ เมื่อกี้เขาพูดคำว่าช็อก ช็อก ไม่น่าใช่ศัพท์แพทย์แผนจีน อีกอย่าง เมื่อกี้ที่เขาวิเคราะห์จำพวกตำแหน่งต่างๆก็มีความรู้สึกแปลกๆ เมื่อคำพวกนี้ออกมาจากปากของท่านอ๋องยุคโบราณ แต่นางก็รู้สึกว่าการคาดเดาของนางช่างไร้สาระ ตอนนี้ก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคิดเรื่องพวกนี้ ภายใต้สายตาผู้คนมากมาย หลีโม่เปิดประตูเข้าไปดึงปิ่นที่ปักอกเสี่ยวซือออก เมื่อปิ่นถูกดึงออกมาแล้วเลือดพุ่งไหลออกมา หลีโม่ได้เตรียมผ้าที่ใช้ห้ามเลือดไว้อยู่ก่อนแล้ว บาดแผลไม่ใหญ่ แล้วตำแหน่งไม่ได้ตรงกับหัวใจ ทำให้เห็นได้ชัดว่า ผู้ร้ายนอกจากไม่มีความรู้ทั่วไปแล้ว ยังเป็นคนที่ไม่มีฝีมือการต่อสู้ด้วย เพราะปิ่นไม่ปักถึงกระดูก แค่ผ่านผิวหนังเท่านั้น สิงปู้ซังซู มาตรวจดูด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่ได้เป็นการกีดขวางการรักษาของหลีโม่ ก่อนหน้านี้หลีโม่ได้ใช้กระแสไฟกระตุ้นเขา ทำให้เขาตื่นจากอาการช็อก แต่ได้ฝังเข็มไว้ตรงจุดซีฮู ยุนเมิน จงฟู่ทำให้เขาขยับตัวไม่ได้ แม้ตากระพริบตาไม่ได้ แต่เขามีความรู้สึก ได้ยินคำพูดของทุกคน ตอนนี้หลีโม่กำลังฝังเข็มให้เขา เมื่อฝังเข็มไล่เลือดลมอีกรอบแล้ว หลีโม่พูดขึ้นว่า สักพักเขาก็จะตื่นขึ้นมา ในขณะเดียวกัน สิงปู้ซังซูก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วพูดขึ้นว่า เขามีร่องรอยการต่อสู้ เล็บมีร่องรอยขูดกับหิน เท้าทั้งคู่กระทืบพื้น ทุกคนสามารถสังเกตดูเล็บมือเขากับปลายส้นรองเท้า ล้วนมีร่องรอยของแรงเสียดทาน ทุกคนหันไปมอง เห็นเล็บของเขามีรอยแตกร้าวอีกสองสามนิ้วยังมีรอยเลือด ปลายรองเท้ากับส้น ส้นรองเท้ามีรอยเสียดทานจนหลุดขาด น่าจะเป็นเพราะกระทืบพื้นหรืออาจเป็นเพราะเกิดจากการใช้เท้ายันหินไว้ นั่นก็หมายความว่า มีคนบีบคอเขา ซีเมินเสี่ยวชิ่งสีหน้าซีดเซียว เขาค่อยๆถอยตัวออกห่างฝูงคน หวังจะหนีออกไปเงียบๆ แต่เฉินหลิวหลิวจับคอเสื้อเขาไว้ ถ้ากล้าหนี ข้าจะจับขาเจ้าไขว้หัวไว้ อูหยินรองของตระกูลซีเมิน เหลียงซื่อเห็นลูกชายโดนเฉินหลิวหลิวจับไว้ ก็ร้องตะโกนเสียงดังด้วยความใจร้อนว่า เจ้าคนเถื่อน ปล่อยเขานะ ถ้ากล้าทำร้ายเขา ข้าจะเอาชีวิตเจ้า และแล้ว ดั่งทหารสวรรค์มาโปรด มีชายแต่งชุดเหมือนกันสิบสองคนยืนเรียงอยู่ตรงหน้าเหลียงซื่อเหมือนดั่งม่านบัง กีดขวางจนเหลียงซื่อต้องก้าวถอยหลัง สีหน้าแต่ละคนฉายแววเหี้ยมโหด เหลียงซื่อก็เป็นคนเหี้ยมโหด จึงไม่ได้เกรงกลัว ตะโกนบอกเหล่าไท่จูนว่า เฉินไท่จูน เจ้าดูคนตระกูลเฉินของเจ้าสิ อยากจะกินคนหรือ เหล่าไท่เฉินนั่งเฉย ไม่แม้แต่จะชายหางตา สูบบุหรี่แล้วพูดขึ้นอย่างเรียบเฉยว่า เจ้ามีความตั้งใจที่จะฆ่าหลานสาวของข้า พวกเขาจะกินเจ้าแล้วมันแปลกตรงไหน อย่าว่าแต่พวกเขา แม้ตัวข้าเองยังอยากกัดสักคำ เป็นดั่งที่ซือถูเย่กล่าวไว้ เฉินหลิวหลิวเป็นคนโปรดของคนในตระกูลเฉิน เป็นที่รักยิ่งของเหล่าไท่จูน จะยอมให้ใครมาคิดร้ายได้อย่างไร เหลียงซื่อโกรธจัด เจ้าลำเอียง ปกติคนตระกูลเฉินก็ลำเอียงอยู่แล้ว เจ้าเพิ่งรู้วันนี้หรือ เหล่าไท่จูนจ้องมองเขาเล็กน้อย ผมสีเงินแพรวๆใต้แสงอาทิตย์ ปลายนิ้วเคาะที่เขี่ยบุหรี่เบาๆ บอกไม่ถูกว่านักเลงแค่ไหน ท่านอ๋อง ปกติท่านเป็นคนเห็นความสำคัญของกฎธรรมเนียมปฏิบัติ หรือแม้แต่เจ้าก็จะไม่สนใจ เหลียงซื่อโดนสิบสองพี่น้องตระกูลเฉินบีบจนต้องถอยหลัง จึงเรียกว่าอ๋องหลี่ชินอย่างรีบร้อน อ๋องหลี่ชินคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดอย่างใจเย็นว่า สนใจอะไร พวกเขาจะลงมือทำร้ายคน อ๋องหลี่ชินมองดูสิบสองพี่น้องตระกูลเฉิน แล้วถามสิงปู้ซังซูว่า คนที่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นมีโทษสถานใด เรียนท่านอ๋อง ต้องดูจากอาการบาดเจ็บ แล้วว่าตามอาการบาดเจ็บครับ อ๋องหลี่ชินพยักหัว อืม ข้ารู้ แต่เจ้าเป็นเจ้าหน้าที่สิงปู้ ข้าจึงต้องถามเจ้า เอาอย่างนี้ พวกเขาสิบสองคน หากลงมือทำร้ายเจ้าแล้ว ข้าทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่สิงปู้ ลงโทษตามอาการบาดเจ็บ จะไม่มีใครหนีจากความผิดจากความเป็นผู้ต้องหาได้ ข้ารับปากเจ้า เหลียงซื่อมองดูสีหน้าโหดเหี้ยมของคนพวกนี้ หากทั้งสิบสองคนรุมทำร้ายนางคนเดียว แล้วแต่ละคนโดนโทษประหารก็ไม่มีประโยชน์ ซือถูจิ้งวางมือลง อย่างรู้สึกเบื่อหน่าย ขอแค่มีเหล่าซันอยู่ เรื่องราวต่างๆก็จะถูกจัดการอย่างง่ายดาย แต่เขาเห็นขณะที่หลีโม่กำลังฝังเข็มให้เสี่ยวซืออยู่นั้น ยังมีการกระซิบข้างหูเสี่ยวซือด้วย ซือถูจิ้งเข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมาทันที เหล่าซันกำลังช่วยหลีโม่เบี่ยงเบนความสนใจ ช่างน่าแปลกนัก ปกติเหล่าซันเป็นคนที่เชื่อมั่นตนเองมาก ไม่เห็นเคยได้ยินว่าเขายอมช่วยคนอื่นได้ด้วย เมื่อก่อนในคดีเสียโฉมนั้น เพราะความไม่ถูกต้องตามกฎธรรมเนียมปฏิบัติเขาจึงยื่นมือช่วย นางแน่ใจว่าถ้าตอนนั้นหลิงหลงฮูหยินมีเหตุผลพร้อมหลักฐานพอ เขาก็จะยืนอยู่ข้างหลิงหลงฮูหยิน แต่ตอนนี้เขากลับช่วยหลีโม่เบี่ยงเบนความสนใจ เหล่าชีสั่งเขาให้ทำแบบนี้หรือ ซือถูจิ้งมองดูซือถูเย่ กลับพบว่าคนคนนั้นยิ่งผิดปกติ เขานั่งทอดขี้เกียจอยู่บนเก้าอี้ สายตามองดูใบไม้ใบหญ้าด้านนอก เหมือนดั่งผู้หญิงที่โดนใส่ร้ายว่าฆ่าคนตายคนนั้นไม่ใช่คู่หมั้นของตน ส่วนอีกด้าน เมินฝังเสี่ยวซือฟื้นขึ้นมาแล้ว องค์รัชทายาทกับเซี่ยวโล่เย่สบตากัน แววตาตกใจ องค์รัชทายาทถอยหลังไปหนึ่งก้าว มองเซี่ยวโล่เย่อย่างตำหนิ เหมือนดั่งกำลังต่อว่านางทำงานไม่ได้เรื่อง เซี่ยวโล่เย่ก็คิดไม่ถึงว่าซีเมินเสี่ยวชิ่งจะประมาทได้ขนาดนี้ แม้แต่คนตายหรือไม่ตายก็ไม่รู้ ตอนนี้องค์รัชทายาทโกรธจัดมาก นางเองก็โกรธจัดเหมือนกัน หลีโม่ประคองเมินฝังเสี่ยวซือลุกขึ้นนั่ง สิงปู้ซังซูคุกเข่าถามว่า เจ้าชื่ออะไร เมินฝังเสี่ยวซือยังอ่อนแรงมาก แต่ก็ยังอดทนคุกเข่าแล้วตอบว่า เรียนใต้เท้า ข้าชื่อกุ้ยหยวน กุ้ยหยวน เป็นใครที่ทำร้ายเจ้า สิงปู้ซังซูถาม ทุกคนจ้องมองเมินฝังเสี่ยวซือ สีหน้าเสี่ยวซือซีดเซียว ริมฝีปากสั่นเทา เขาไม่ได้มองหลีโม่ แต่กำลังคิดถึงคำพูดที่นางกระซิบข้างหูเขาเมื่อกี้ นางพูดว่า ให้เขาพูดเพียงว่าลืมหมดแล้วหรือไม่รู้ก็พอ เขารู้สิ่งที่คุณหนูใหญ่ต้องการ นางไม่อยากให้เขาเป็นคนเปิดเผยความผิดของซีเมินเสี่ยวชิ่ง เพราะต่อไปซีเมินเสี่ยวเยี่ยจะต้องเป็นนายหญิงใหญ่ หากเป็นพยานชี้ซีเมินเสี่ยวชิ่ง เขาจะโดนแก้แค้นในภายหลัง เขาทำความเคารพ แล้วเงยหัวขึ้น ชี้ไปยังซีเมินเสี่ยวชิ่ง กัดกรามพูดว่า คือองค์ชายซีเมิน ทุกคนต่างก็เงียบทันที ถึงแม้ทุกคนล้วนทายก็รู้ว่าซีเมินเสี่ยวชิ่งคนนี้ตั้งใจใส่ร้ายเซี่ยวหลี่โม่ แต่ไม่คิดว่าตัวเขาเองที่เป็นคนร้าย ช่างเป็นขโมยตะโกนเพื่อจับขโมยจริงๆ นายหญิงแก่พูดขึ้นเสียงต่ำว่า เจ้าพูดให้รู้เรื่อง ใช่เขากับคุณหนูใหญ่ไหมที่ทะเลาะกันตรงภูเขาเทียมนั่น แล้วเจ้าได้ยิน ดังนั้นคุณหนูใหญ่ก็เลยสั่งให้เขาทำร้ายเจ้า คำพูดหน้าด้านๆของนายหญิงแก่ แต่นางไม่มีทางเลือก หากวันนี้มีการเอาความผิดของซีเมินเสี่ยวชิ่ง แผนการที่เขากระทำกันมาอย่างยากลำบากทั้งหมดก็จะเสียเปล่า ซีเมินเสี่ยวชิ่งเป็นหลานที่จิ้นโกกงโปรดปรานที่สุด ต่อให้วันนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขา แต่ความแค้นนี้ยังไงก็นับว่าเป็นความแค้นต่อจวนเฉินเซี่ยวเป็นแน่ ดังนั้นนายหญิงแก่จึงใช้อำนาจของตนบีบบังคับเสี่ยวซือ ให้เขาให้ปากคำตามที่ตนต้องการ หากเขาให้การแบบนี้ เซี่ยวหลีโม่ก็จะเป็นผู้บงการ ต่อให้ซีเมินเสี่ยวชิ่งก็มีความผิด แต่ความผิดก็จะน้อยกว่า เมินฝังเสี่ยวซือกุ้ยหยวนดูเหมือนจะตกใจนายหญิงแก่ คนในจวนไม่มีผู้ใดที่ไม่เกรงกลัวนายหญิงแก่ ความหวาดกลัวแบบนี้ได้ปลูกฝังอยู่ในจิตใจ ต่อให้ตอนนี้นายหญิงแก่ล้มกองอยู่กับพื้น เหลือเพียงลมหายใจสุดท้าย พวกเขาก็จะยังคงหวาดกลัว